ตอนที่ สิบหก อะ Orc Leader ตตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทุกคนตั้งสติเอาไว้นะ พยายามเข้าไว้นะทุกคน อย่าให้มันโจมตีได้ล่ะ เราจะใช้กลยุทธ์สู้ โจมตีแล้วถอยไปตั้งหลักกันทีละคนนะ แล้วก็ แล้วก็ ไม่มีอะไรหลังจากนี้แล้วหรือไง ไม่ว่าจะคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก อะ จุจุนโฮ
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมข้าวที่ทานมาเมื่อเช้าถึงได้อร่อยมากขนาดนี้
ฉันจะซื้อเวลาให้เอง เธอหนีไปซะ
ตลกละแค่แรงที่จะวิ่งฉันยังไม่มีเลย
นี่พวกเร็วๆเข้าสิ หาจุนโฮไปกับเธอด้วย ฉันจะล่อมันเอาไว้เอง อย่า อย่า อะอะไรเนี่ย
โอ้ แม่เจ้า
โอ้อยู่ๆก็มีแสง มาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น อย่าก้าวออกมาจากตรงนั้นเชียวล่ะครับ นี่นี่มันเหมือนกับบาเรียป้องกัน มีมีคนที่สามารถ สร้างบาเรียป้องกันได้ขนาดนี้เชียวเหรอ นั่นมันอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าออกพวกนั้นมันสามารถระเบิดแบบนั้นได้ด้วย
ตอนนี้ไหนๆมันก็ อยู่ในมือเราอยู่แล้ว ขอใช้มันเลยแล้วกัน แรงสั่นสะเทือนนี่มันอะไรกัน
ฉันไม่คิดว่านี่มันเป็นแค่แผ่นดินไหวธรรมดาแล้วนะเอ้ยหัวฉัน
มมันทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากเลย อ่า นี่มัน skill ดาบบินอย่างนั้นเหรอ อ้ออ้อ เรียบร้อย คุณได้ทำการกำจัด Orc Leader สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย รอยแยกที่บิดเบี้ยวกำลังกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ในที่สุดฉันก็ได้กลับบ้านสักที เฮ้อ มะ มันจบแล้วงั้นเหรอ
เอ้ย หัวฉัน
เฮ้นี่นายอ่ะ นายทำแบบนั้นได้ยังไง บอกคนอื่นว่าคุณเป็นคนจัดการ Orc Leader ให้ทีนะครับ ผมเกลียดพวกปัญหาที่ยุ่งยากน่ะ ว่าไงนะ ไม่ใช่ว่านี่มันเป็นผลงานที่ดีสำหรับคุณงั้นเหรอ แล้วก็นะ มันเป็นประโยชน์สำหรับคุณเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่แต่ถึงอย่างนั้นแค่ทำตามที่ผมบอกก็พอ คิดซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่ผมช่วยชีวิตคุณไว้ก็แล้วกัน ผมจะดีใจมากถ้าเป็นแบบนั้นนะนะ ไปก่อนนะครับ อ่ะ
อะไรกัน จะไปก็ไปเฉยๆ แบบนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะ อย่างน้อยเขาก็ควรจะให้นามบัตรฉันสิ
เฮ้ ก็นะ